หาดทรายครึ่งหนึ่งของโลกจะจมทะเลหายไปภายในปี 2100 โดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศและระดับน้ำทะเลอาจจะทำให้ทั่วโลกต้องสูญเสียพื้นที่หาดทรายไปถึงครึ่งหนึ่งภายในระยะเวลา 80 ปีข้างหน้านี้ ซึ่งจะส่งผลต่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและทำความเสียหายจากพายุและอุทกภัยที่ทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้น ทีมนักวิทยาศาสตร์จากศูนย์วิจัยร่วมของคณะกรรมาธิการยุโรป EC-JRC ได้รายงานถึงแนวโน้มดังกล่าวในวารสาร Nature Climate Change โดยได้เตือนว่าอนาคตหลายประเทศจะไม่สามารถรับมือกับปัญหาเหล่านี้ได้ ทั้งที่จะต้องได้รับผลกระทบจากสภาวะโลกร้อนและสภาพอากาศแปรปรวนมากขึ้น เนื่องจากได้สูญเสียหาดทรายที่เป็นแนวป้องกันคลื่นลมในชั้นแรกไปนับหมื่นกิโลเมตร โดยทีมนักวิทยาศาสตร์ได้วิเคราะห์ข้อมูลสภาพชายหาดทั่วโลกในขณะนี้ที่บันทึกย้อนหลังไปถึง 30 ปีก่อนหน้านี้ แล้วนำมาคำนวณหาแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นภายในช่วงสิ้นศตวรรษนี้ โดยมีการนำเงื่อนไขประเด็นที่ว่ามนุษย์จะสามารถลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และสามารถควบคุมอุณหภูมิเฉลี่ยของโลกเพื่อไม่ให้เพิ่มสูงขึ้นตามเป้าหมายได้หรือไม่มาพิจารณาร่วมด้วย ซึ่งผลจากการทำนายแบ่งสภาพการเป็น2แบบโดยในกรณีที่เลวร้ายที่สุดซึ่งการปล่อยคาร์บอนเข้าสู่ชั้นบรรยากาศไม่ลดลงเลย จนธรรมชาติเกิดกลไกที่ทำให้โลกร้อนขึ้นได้เองโดยอัตโนมัติ ก็จะทำให้หาดทรายทั่วโลกจะจมทะเลหายไปถึง 49.5% ภายในปี 2100 ก็คิดเป็นระยะทางถึง 132,000 กิโลเมตรเลยทีเดียว ส่วนสภาพการอีกแบบหนึ่งซึ่งมีความรุนแรงน้อยกว่า แล้วก็ว่าคาดการว่ามนุษย์เราจะสามารถควบคุมอุณหภูมิของโลกไม่ให้เพิ่มสูงขึ้นเกินกว่า 3 องศาเซลเซียสได้ แม้จะเป็นความสำเร็จที่ต่ำกว่าเป้าหมายในข้อตกลงของปารีสก็ตาม แต่ถึงกระนั้นระดับน้ำทะเลก็ยังจะคงเพิ่มสูงขึ้นจนโลกของเราต้องสูญเสียหาดทรายไปราว 95,000 กิโลเมตรภายในปี 2100 นี้ โดยรายงานได้คาดการณ์ว่าที่ประเทศออสเตรเลียจะได้รับผลกระทบมากที่สุดเลย โดยอาจจะมีหาดทรายนั้น ได้จมทะเลหายไปทั้งหมดเกือบ 15,000 กิโลเมตรเลยทีเดียว ส่วนประเทศที่ต้องสูญเสียพื้นที่ทรายหาดทรายในอันดับรองลงมาได้แก่ประเทศแคนาดา ชิลี สหรัฐ เม็กซิโก จีน รัสเซีย อาร์เจนตินา อินเดีย บราซิล นอกจากนี้ระดับน้ำทะเลที่ได้เพิ่มสูงขึ้นเป็นอย่างมากเพราะว่าสภาวะโลกร้อนแล้วก็ยังมีการก่อสร้างอาคารใหม่ๆบริเวณชายหาดทำให้การเกิดพายุคลื่นพายุซัดฝั่ง Storm Surge และการที่ตะกอนทรายได้ถูกพัดมายังพื้นที่สามเหลี่ยมปากแม่น้ำมีจำนวนลดลงเพราะว่ามีการสร้างเขื่อนก็ยังเป็นสาเหตุที่ทำให้หาดทรายต้องพังทลายหายไปอีกด้วย